วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ท่ารถเมล์ของสาย สองขีดสามหก กับเพจฝาแฝดแสบชาแนลอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศโดยรอบของท่ารถเมล์กันว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง นี่บรรยากาศโดยรอบ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกมุมกล้อง วันนี้จะมีกิจกรรมลานกีฬาต้านภัยยาเสพติดของเทศบาลไทรน้อย นี่เรามาดูบรรยากาศ ว่ามันจะน่าอยู่ขนาดไหน ลานก็จะมีลานตะกร้อลานวอลเลย์บอล ฟุตบอลก็มีนะครับเพื่อนๆช่วงบ่ายๆตอนนี้ยังเช้าอยู่ก็ยังจัด สถานที่ เพื่อเตรียมความพร้อม เรามาดูกันไปพร้อมๆกัน และนี่คือเจ้าหน้า ที่ อ่ะยังไม่ถึงอ่ะและนี่คือเจ้าหน้าที่ที่จัดเตรียมการทั้งหมด ในการแข่งขันในครั้งนี้ และนั่นคือท่านผู้ชมที่เข้ามาดู ที่เตรียมพร้อมจะเข้ามาดูกันอีกหลายหลายคน เรามาดูไปพร้อมๆกันว่าบรรยากาศเนี่ยมันน่าอยู่ขนาดไหน ตัดกลับมาที่ท่ารถเมล์เรามาดูรถเมล์คันนี้กันเลยเพื่อนๆนี่ สาย สองขีดสามหก เบอร์ สองเจ็ดสี่ ซึ่งมีพลขับเป็นเจ้าหนวดเจ้าเขาคนนี้ เป็นใครไปไม่ได้เลย นี่กำลังเดินนี่เพื่อนๆเห็นไหม และนี่ก็จะเป็นนายท่าประจำของสาย สองขีดสามหก เจ้าแจ็ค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  และนี่ก็จะเป็นกระเป๋าอยู่ข้างๆขวามือ นี่เห็นไหมเพื่อนๆกระเป๋า ส่วนนี้ผมกำลังเดินไปหากระเป๋าอีกหนึ่งนายเป็นน้องใหม่ประจำสาย สองขีดสามหก นี่เจ้าโอะ กระเป๋าอีกหนึ่งคน งานของผมก็จะมีประมาณนี้ส่วนรอบออกของผมนี่เพื่อนๆดู ผมกำลังจะออกรอบสอง นี่เราตัดกลับมาที่รอบสองของผมก็เลยออกจากท่าวัดไทรใหญ่สนามกีฬานนทเขต มุ่งหน้าขึ้นสู่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ งานของผมก็จะไม่มีอะไรมากก็จะตรงไปเรื่อยๆโดยการขับขี่รถเมล์สาย สองขีดสามหก เมื่อถึงท่ารถเมล์ป้ายรถเมล์ประจำทาง ก็ต้องจอดเทียบท่าให้ผู้โดยสารขึ้น ลงตามปกติ นี่เมื่อมีผู้โดยสารลงเราก็จะเทียบที่ท่า และเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าเราจะต้องจอดที่ท่าเท่านั้นรถเมล์คสมก.
เมื่อมีผู้โดยสารลงก็จะต้องมีผู้โดยสารขึ้นเป็นธรรมดา และนี่มีขึ้นอีกสองคน ช้ามากนี่ขึ้นมาแล้วอีกสองคน ผมก็จะเปิดให้ขึ้นแล้วก็จะปิด แล้วก็จะมุ่งหน้าขึ้นสู่แจ้งวัฒนะ ค่าโดยสารของเราก็จะแปดบาทเมื่อกลับวนกลับมาสู่ท่านี่เรามาดูกิจกรรมของกีฬานนทเขตกัน ก็จะมีวอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ ฟุตบอลก็มีนะครับเพื่อนๆ อยู่บริเวณสนามข้างหน้า สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ฝากเพจฝาแฝดแสบ Channel ด้วย แล้ว อี พี หน้าจะเป็นอะไรเรามาติดตามชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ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